โกนขนหมาแมวแล้วจะช่วยให้เย็นขึ้นจริงไหม และสำหรับร้อนนี้พี่ MhorKan ก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะได้เห็นน้องแมวในสภาพนี้ หรือน้องหมาในสภาพนี้ ก่อนที่ทุกคนจะพากันปักใจเชื่อว่าการโกนขนให้น้องแมวอยู่ในสภาพนี้ และโกนขนให้น้องหมาอยู่ในสภาพนี้ แล้วจะทำให้พวกเขาเหล่านี้รู้สึกเย็นขึ้น พี่หมออยากจะบอกว่าความคิดนี้ไม่จริงเสมอไปนะคะ เพราะขนของน้องหมาน้องแมวไม่ได้มีไว้แค่ให้ความอบอุ่น แต่ยังช่วยป้องกันความร้อนจากแสงแดดและควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงที่มีขน2ชั้น เช่น น้องหมาพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ น้องหมาพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์ และน้องแมวพันธุ์เปอร์เซีย ทั้ง3สายพันธุ์ที่พี่หมอยกตัวอย่างมาเนี่ยนะคะ ล้วนเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีขน2ชั้น ซึ่งถ้าเราโกนขนจนเกรียน ตามภาพนี้อาจทำให้ผิวหนังโดนแผดเผา หรือแม้แต่ทำให้ระบบระบายความร้อนภายในร่างกายเสียสมดุลได้ แล้วเราจะทำยังไงกันดี ถ้าเราอยากจะช่วยให้สัตว์เลี้ยงคลายร้อนก็เปลี่ยนจากการไถขนจนเกลี้ยง มาเป็นการเล็มขนให้บางลง พาเด็กๆเข้ามาอยู่ในที่ร่ม เปิดแอร์ เปิดพัดลม รวมถึงเตรียมน้ำดื่มสะอาดๆไว้ให้เด็กๆอย่างเพียงพอ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้เด็กๆเย็นขึ้นอย่างปลอดภัยในสภาวะอากาศร้อนแบบนี้